สวัสดีนะคะ ออกเดินทางแล้วนะคะ เมื่อวานนี้แพ็คกระเป๋านะคะ แพ็คก็เอาเข้าเอาออกนะคะ เพราะว่า เพราะว่าของเยอะเกินนะคะ ช็อกช็อกโกแลตนะคะ เยอะมากนะคะ ได้เอาช็อกโกแลตกับไวน์ออกนะคะ วันนี้ก็ออกเดินทางนะคะ ตอนเช้านะคะเก้าโมงเก้าโมงกว่านิดๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไปสนามบินนะคะ ตอนแพ็คกระเป๋าเสร็จไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ ก็สามสิบโลนะคะสามสิบโลนิดๆ แล้วก็เอ่อกระเป๋าขึ้นเครื่องอีกเจ็ดกิโลนะคะ เขาให้เจ็ดกิโลนะคะ เดี๋ยวพลก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ โอเคนะคะ เช็คกระเป๋าเสร็จแล้วนะคะ ก็เอ่อ รอ
May I have attention, please?
ขึ้นเครื่องนะคะ
This is the final boarding call for following.
ขึ้นมานั่งบนเครื่องแล้วค่ะ รอเครื่องออกนะคะ พอผู้โดยสารขึ้นครบหมดเครื่องก็ออกนะคะ ออกตอนบ่ายโมงกว่าๆนะคะ เกือบบ่ายสองโมงค่ะ พอนั่งเครื่องของสายการบินไทยนะคะ ก็กระเป๋าก็ได้สามสิบโลนะคะ แล้วก็เอ่อถือขึ้นเครื่องอีกเจ็ดกิโลนะคะ นั่งเครื่องประมาณสิบชั่วโมงกว่าๆนะคะ ตอนนี้เครื่องบินเริ่มเร่งความเร็วนะคะ กำลังจะนำเครื่องขึ้นข้างบนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องพรปิดโหมดการบินนะคะ พรถึงใช้มือถือถ่ายวิดีโอได้นะคะ ไม่ได้รบกวนหรือมีผลกระทบต่อการบินค่ะ เพราะก่อนบินพี่ๆน้องๆพนักงานของของสายการบินนะคะ ก็จะประกาศอยู่แล้วนะคะ ให้ปิดมือถือ หรือไม่ก็ปิดโหมดการบินนะคะ จะได้ไม่รบกวนเอ่อต่อการบินนะคะ ตอนนี้เครื่องบินก็ขึ้นสูงแล้วนะคะ ก็ดูบรรยากาศข้างล่างไปนะคะ พรก็จะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ บรรยากาศข้างล่างสวยงามมากนะคะ ตอนนี้ก็ยังจะสว่างอยู่นะคะ เพราะเพิ่งจะบ่ายสองโมงนะคะ บ่ายสองโมงกว่าๆนะคะ เริ่มจะเห็นก้อนเมฆมาบังแดดแล้วนะคะ ก้อนเมฆเต็มเลยนะคะ ข้างบนนี่ก็จะสวยงามนะคะ ที่นั่งๆมาก็หลายชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนค่ำๆนะคะ ตะวันตกดินแล้วค่ะ บรรยากาศตอนกลางวันกับตอนค่ำแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ดูอันนี้ตอนกลางคืนนะคะ ไฟแสงสีก็จะสวยมากๆนะคะ ข้างล่างนะคะ ดูแล้วก็เพลินดีนะคะ พอนั่งเครื่องบินพรก็จะชอบดูแบบนี้นะคะ จะไม่ค่อยนอนนะคะ นั่งสิบชั่วโมงก็จะไม่ค่อยนอนนะคะ ตอนนี้เครื่องบินก็กำลังจะทำการลดระดับให้ต่ำลงนะคะ เพราะว่าเอ่อใกล้จะถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ยกระดับให้ต่ำลงนะคะ เดี๋ยวก็จะนำเครื่องบินลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ ตอนนี้กัปตันนำเครื่องลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวรอรับกระเป๋าแล้วก็รอน้องมารับกลับบ้านนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ